ยางมันคือมันตายนึ่งครับ ไม่มีน้ำยาง
ตายนึ่ง ไม่มีน้ำยางเลย
ครับ
กรีดกรีดไปหายไปเลยครับหรือว่าไง
มันกรีดไปก็หายไปครับ มันก็ไปลั่งไปเบอร์แล้วก็ไม่เคยมีน้ำยางครับ
อ๋อไปเบิกออกแล้วมันไม่มีน้ำยางเลย
ครับไปกรีดไม่ก็ไม่มี
มันมีแย้มมีอะไรไหม
ไม่ไม่มีเลยครับ
ไม่มี ขาวเลย
ครับเข้าเลย
ถ้าเกิดซ้ำปกติถ้ามันออกมันออกไหมเฮ้ยถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกใช่ไหม เอ้า
ไม่โยที่
โอ้นะครับดูนะครับสภาพถึงแกลนหมดเลยนะครับตัดแกนหมดเลยนะครับตัดท่อทิ้งไปหมดแล้ว
ถึงมั้งเลยนะ
นี่ครับ
ลวดชวนน้ำมูกนะมันมัน
แตกต่างไหม
เออ เนี่ยตาครับ
นี้
เลยมัน
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางวันนี้พบกันกับพ่อหมอเกษตรอีกแล้วนะครับพ่อหมอเกษตรได้ลงมายืนอยู่ที่พื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์นะครับคือทางพ่อหมอเกษตรเนี่ยได้ให้ลูกศิษย์ลงมาเนี่ย หว่านนะครับ ผลิตภัณฑ์ของหมอไว้หนึ่งเดือนเราจะมาดูกันว่ามันจะช่วยได้ไหมจากที่ไม่มีน้ำยางเลยเนี่ยมันจะออกให้เห็นไหมมันจะแย้มไหมเราไปดูเจ้าของสวนกันว่าเราอยู่กับใครอยู่บ้านไหนนะครับมา สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรอยู่บ้านไหนตำบลไหนจังหวัดไหนครับ
ผมเจอนายสมศักดิ์บรรณาลังครับ อยู่หมู่หก
บ้านอ่า
<coughs> ตำบลเกาะจันนวลอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อยู่สุราษฎร์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่าปกติเนี่ยยางภาคใต้เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ยางมันคือมันตายนึ่งครับ ไม่มีน้ำยาง
ตายนึ่ง ไม่มีน้ำยางเลย
ครับ
กรีดกรีดไปหายไปเลยครับหรือว่าไง
มันกรีดไปก็หายไปครับ มันก็ไปลั่งไปเบอร์แล้วก็ไม่เคยมีน้ำยางครับ
อ๋อไปเบิกออกแล้วมันไม่มีน้ำยางเลย
ครับไปกรีดไม่ก็ไม่มี
มัน มีแย้มมีอะไรไหม
ไม่ไม่มีเลยครับ
ไม่มี ขาวเลย
ครับเข้าเลยครับแบบนี้
แปลงนี้ทำกี่ต้นสิบต้น
สิบต้นครับแบบผมไปเลย แล้วต้อง
ครับสิบต้น
ครับเนี่ย
ลักษณะที่สิบต้นเนี่ย
อยู่ในไอ้ก็แบบเนี่ยก่อน
อืมครับผมสิบ
ต้นมันตายนึ่ง
ที่มันตายนึ่งกันนะ
ครับ
ที่สิบต้นเนี่ย คิดว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้นี่ได้ไหม
ผมก็มันก็แน่ใจครับต้องลองดูก่อน
ต้องลองดูก่อนใช่ไหม
ครับต้องลองดูก่อน
อ่า ก่อนหน้านี้คือบอกว่าไงนะมันไม่ออกเลย
มันไม่เอาเลยครับ
มันไม่ไหลเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลย ครับ
อ่ะเราจะไปดูกันว่าที่มาทำไว้ของสุราษฎร์นะครับตรงนี้ของอำเภอไอเวียงสะครับอำเภอเวียงสะเนาะไปดูกันว่าพื้นที่นี้เนี่ย
อำเภอเวียงสา ครับอำเภอเวียงสา
มาทำไว้หนึ่งเดือนมันจะไหลให้เห็นไหมมันจะออกไหมไปไปดูกัน นี่นะครับ นี่นะครับมีหมายไว้ด้วย นี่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  ยี่สิบทับแปดนะครับที่มาทำไว้ใช่ไหม
ครับ
ทับหกสี่นะครับนี่เขียนหมายไว้กี่ต้นสิบต้นนะครับอันนี้ต้นที่สอง
เอาเลย
นะครับ
เนี่ยมือหน้านี้เลยนี่เอา
จะเบิกหน้าไหน
นี่
หน้านี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขอเสกคาถาก่อนเดี๋ยวมันไม่ออก <laughs> ไหลเลยเอาเลย เอามีมันก็ต้องดูสิแม่นะเดี๋ยวไม่มีคาถามันไม่ออกเลยดูครับเปิดครับผม
ถึงมั้งเลยนะ
นี่ครับ
ลวดชวนน้ำมูนะมันมัน
แตกต่างไหม
เออ นี่ตาครับ
อันนี้แค่ทำไว้กี่วันนะวันที่ยี่สิบวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนเดือนกว่า เดือนกับสี่วันนะครับ
โอ้โห
เห็นขนาดนี้
เลยมัน นานๆมันมันเป็นได้แล้วนานๆมันน้ำยางแล้วไม่ไม่ทราบ
อ่า
ฮะ เออนี่นี่ออกวันนี้พอดูสักเก้าวันที่วันเนี่ยเขาเช้าสิบเช้าแต่
อ่า
มันจะหมดแล้ว
เก้าเช้าสิบเช้านะครับดูแต่ว่าพูดถึงว่าแต่ก่อนนี้คือตัดตัดมันไม่ออกเลย
ไม่ออก
แต่วันนี้มันออกแล้ว
นี่ครับนี่นี่
เห็นแล้วเป็นไงเห็นเห็นวันนี้ก่อนเป็นไง
นี่มันก็
เห็นแล้วเป็นไงตอนนี้
มันมันมัน เหลือเชื่อนะ
เหลือเชื่อ
สิบเช้าแล้ว
สิบเช้าแล้ว
โอ้
นี่นะ แล้วบอกว่าไงนะเมื่อกี้ เราต้องดูว่าสิบเช้ามันถ้ามันโอเคมันโอเคใช่ไหม
ครับ
นี่มาทำไว้สิบกี่วันนะสิบห้าวันได้ตัด
สิบวัน
แต่ได้ตัดไปกี่มีดละ
ประมาณนั้น สิบเช้าว่าอะไรมันมัน
สิบเช้านะครับ
เดี๋ยวมันเบอร์
อ่าเพราะว่ามาทำสิบห้าวันเนาะเราก็ได้ติดไปเอ้ยตัดไปสิบวันเพราะว่ามันฝนตกด้วยอะไรไม่ได้เลยไม่ได้ตัด
มันนี่ว่าต้นช่วยอ่ะ
นี่ นี่นะครับมาตัดก่อนคือเรายังไม่ถึงวันที่กำหนดจะตัดแต่ตัดก่อนแล้ว
นี่ก็มันเนี่ย
มีเชือกผูกสีแดงนี่
อ่ะ ต้นที่สามนะครับต้นนี้ก็เบิกไปแล้ว
เบิกไปแล้ว
เบิกไปแล้วไม่ใช่กี่เช้าที่นี่แต่เบิก
อันนี้ก็สิบเหมือนกันเหรอครับ
ไม่ไม่กี่เช้าที่นี่นะประมาณเราหกเช้ามูนะ
หกเช้าแต่มันก็ยังหยดอยู่อันนี้อันนี้เก็บขายไปแล้วเหรอเมื่อเช้า
ครับ
ขายไปแล้ว อ่ะเมื่อเช้าได้เท่าไหร่ที่เก็บตอนเก็บมันได้ขนาดไหน
ผมไม่จะได้จ้างจ้างป่าหมาตัดื
อ มอ๋อจ้างเขาตัด
เออแต่อะไรนี่ก็ว่ามันไม่ใช่เบอร์นี่พอมีเสียนี่ทั้งเลยอย่าเบอร์มันก็เบอร์ โอ้ยจริงตัว
อู้แต่เดียว
มูนู่มันตัดเบียร์ทึกน้ำยากัน
ไม่ถึงวันไม่ถึงเดือนเนี่ยมาเบิก
อามู อามูตอนนี้มันแต่นึ่งไม้แล้วมัน
ไม่รู้กันพูดเสียนะ
โอ้
คือ
ไปเลยตอนนู้นเลือตัดกันตอนนี้
นี่ก็มัดไว้นี่
มัดไว้แต่ว่าไม่จะไต่นึ่งตอนนี้ไม่
ฮะ
ไม่รู้เกี่ยวมัน
นู่ไอ้นู่ไอ้นู่มีมีมีไม่ตัดที่
เอ้า ถ้าถ้าทำอย่างนี้ก็ต้องทำสิครับต้องมัดไว้ก็ต้องทำใช่ไหม เขาทำทุกต้นใช่ไหมแต่นี่ก็ตัดไปแล้ว อ่ะมาดูต้นที่ห้า นะครับต้นนี้ จะดูตรงไหน
นั่นแหละครับ
อันนี้นะ
ซ้ำแล้วครับ ถ้าเกิดซ้ำปกติถ้ามันออกมันออกไหมเฮ้ยถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกไม่ไม่ออก
อืมนี่นะครับจะเป็นต้นที่ห้า
โอ้ย มันโอ้กี่เช้าแล้ว
นี่ ฮะ
ฮะว่ามันโอ้กี่เช้าแล้วช่วยเปลี่ยน
เอา
โยที่ บอกคำตรงตั้งมู่มาแล้วอาจารย์ เนี่ยตัด
อ่ะมาดูต้นที่หก
อืม
ต้นนี้ก็ตัดแล้วใช่ไหม
ครับนั่นมาจากที่เจ้า
กี่มีดแล้ว
หน้าวัดตาเท้าแล้ว ก็เจ็ดเมตร
หกเจ็ด
หกเจ็ดเช้าแล้ว
หกเจ็ดเช้าแล้ว
อืม
อืมนี่ครับก็ลักษณะการดูดเมื่อเช้าก็ตัดแล้วนะครับ อ่ะดูต้นที่เจ็ดนะครับ
เลือดเบอร์หน้าทุ่งเลยมั้งลงเลยที่เบอร์หน้านี่เลย
อ่ะหน้าไหนก็ได้ครับอ่ะดูนะครับ
เออ
ต้นที่เจ็ดครับมาดูกัน
หน้าทุ่งเลย
นี่เป็นต้นที่เจ็ด เนาะ
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เบิกใช่ไหมครับ อ่า
เดี๋ยวพวกกำลังนี่นะ
เริ่มเบอร์กลางแล้วนะ
ฮะ
โอ้นี่เบอร์กลางหลังแล้วเอ้านั่น
มาเพิ่งน้อย
เออไม่เป็นไรครับนี่ ก็มีเบิกอีกนะครับ ก็เบิกใหม่นะเนี่ยดูแล้วอ่ะเขาเปิดใหม่เลยนะเนี่ย เขาเปิดเปิดใหม่เลยนะครับเปิดทำการเปิดใหม่ก็มาถึงนี่ก็น่าจะ หกเจ็ดเช้าอยู่มั้ง อืม
ลองดูนะนี่
เอานะครับลองให้สามหน้าเลย
ลองเลยวะ มันโอ้ไม่โอ้หลังนี่มั้ง
มันจะดูทุกหน้าเลย
อืม นี่มันไม่โอ้ปอมาไม่นี่มันโอ้มันจากที่เจ้าแล้วนี่มั้ง
อืม เพราะว่าตรงนี้มันต่อจากที่ตายลงมาเนาะ
อืม อืม
ต่อจากที่ตายลงมาเราก็ต้องพักไว้เหมือนที่ผมว่าแหละพักโดสไว้ก่อนถามว่ามันออกไหมออกครับ ตัวนี้จริงๆมันออกนะแต่เราต้องพักไว้ให้มันเต็มกำหนดของมัน นี่นะครับนี่ต้นนี้คือกรีดสามต้นเลยเอ้ยสามทางเลย หนึ่ง สองสามนะครับเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้
อันนี้ไม่ใช่เบอร์ที่เมื่อนู้น อ่าตอนนี้ช่วย
โอ้นะครับดูนะครับสภาพถึงแกลนหมดเลยนะครับตัดแกนหมดเลยนะครับตัดท่อทิ้งไปหมดแล้ว เอา
เกวดเกวดตัด
แต่ฝั่งนี้ก็สอยมีการสอยนะครับนี่
เกวดช่วยไหม
สอยสอยบนด้วยเอาตรงไหนครับ อ่ะมาดูต้นที่แปด อันนี้เป็นเยื่อมันพอดีเลยเนาะถึงเยื่อพอดีนะครับอันนี้เป็นต้นที่แปดลักษณะคืออ่ะ มันก็สร้างขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็แต่ก่อนนี้ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่มี
เรายึดนานก็รู้เราปลดปุ๋ยไม้ ยังไม่ค่อยในใจนะ
เนี่ยนี่ก็ยืนปล่อยต้นตายเฉยๆไหม
เบอร์ช่องเช้าเลย
วันที่สิบเบิกสองเช้าแล้วเหรอ
หนึ่งสองสามสามเช้า
อืม
สามเช้านะครับอันนี้เป็นต้นที่เก้า
ถ้ามัน
อ่ะ นี่นะครับเป็นต้นที่เก้า ลักษณะมันจะได้มาแล้วมันก็เพิ่งนี่เพิ่งเบิก
มันตัด
แต่ต้นอื่นนี่เบิกมาหลายมีดแล้ว
อืม
นี่เพิ่งเบิกมา
มันตัดตรงนี้หน้าตัด
จะเป็นต้นสุดท้ายนะครับต้นที่สิบ <laughs> นี่เชือกนะครับอยู่ข้างล่างเห็นจิ้มแล้วออกเอาเลยอ่ะไม่ได้มีการถามเลยนะ นี่นะครับ
นี่นี่กันเลย
นี่ว่าเราวัดผลกันตรงที่หนึ่งเดือนเนี่ยเราวัดผลที่จะให้ออกก่อนให้เห็นก่อนเพราะปกติบางทีพักไว้สองสามปีออกไหม มันออกอย่างนี้ไหม
มันมันก็
มันพักไปนานมันก็ออกเหมือนกันนะ
อ๋อเนี่ยไม่กี่วัน
อ่าแต่ว่ามันก็นาน
แต่ไม่กี่วันครับมันก็
มันก็
ใช่ไหมครับ
มันก็ไม่มีน้ำยางแล้วมันทำยาง
อืม มันก็เหมือนน้ำยางนะครับไม่มีแล้วอันนี้เป็นต้นที่สิบเนาะ เราก็เห็นกันแล้วเนาะสิบต้นแต่ว่าก็มีไอ้ พนักงานกรีดไปก่อนแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าที่เห็นสิบต้นนะคิดว่าสภาพที่เห็นแต่ก่อนกับ ตอนเนี้ยเป็นยังไงครับมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับ
แบบไหนครับ
คือพอนี่พอเรากรีดถึงมาก็มีน้ำยางนะเมื่อก่อนไม่มีครับ
ครับ ครับ เมื่อก่อนจะไม่มีเลย
ครับนี่ยึดไปเฉยๆเมื่อก่อนนะ
หยุดไปเฉยๆคือไม่ได้ใช้งานอะไรเลย
ครับ
ก็หว่านปุ๋ยกี่รอบครับปีหนึ่ง
ส่งรบครับ
สองรอบ สองรอบหว่านปุ๋ยไว้ทิ้งให้มันกินเฉยๆเนี่ย โดยที่ว่าไม่ได้ตัดเนี่ย
ไม่ได้ครับ
นะครับวันนี้นะครับ ก็เห็นกันแล้วนะครับสิบต้นแต่ว่าก็มีต้นที่กรีดแล้วเนาะ
อ่า
มีต้นที่กรีดไปแล้วใครที่นะครับดูคลิปนี้แล้ว ไม่เชื่อว่าผมได้มาสัมภาษณ์จริงไหมได้ทำจริงไหมเนี่ยให้โทรถามได้ที่เบอร์เบอร์อะไรครับเบอร์
ผมผมไม่จะจำได้เมื่อโต <laughs> มีตัวครับจำจำเบอร์โทรได้
ไม่เป็นไรครับอ่ะจำเบอร์โทรไม่ได้แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้อยากเห็น
ตามเบอร์เดียวเลย ครับ
ให้มาหาที่บ้านได้เลยเนาะ
ครับ
วันนี้ได้จ้างพูดไหม
ฮะ
ได้จ้างคุยไหม
จัง
ได้จ้างได้เอาเงินจ้าง present ได้จ้างทำให้มันไหลไหม
ผมไม่ไม่มีครับ
เสียเสียเบี้ยไหม
ไม่มีเสื้อ
ไม่ได้เสีย
ครับ
ฟรีใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ฟรีนะครับ
นึกว่า มาจ้าง ไม่ค่อยเข้าใจครับ
เพราะว่า เราก็นะครับ ได้ขึ้นมาดูแล้วเนี่ยคือสิบต้นในลักษณะสิบต้นเนี่ยก็เห็นตามที่ในคลิปที่ผ่านมาเลย ว่าเป็นไงนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับอาหารมาทางนี้ก่อนครับ
นี่ก็ก็
อ่าอย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหานะครับในเรื่องยางตายนึ่งน้ำยางไหลน้อยนะครับน้ำยางไม่ไหลเลย ทักไปในเพจพ่อหมอได้นะครับ YouTube Facebook พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรพร้อมที่จะลงทุกพื้นที่และแก้ไขปัญหาทุกสถานการณ์ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่มา ทำเป็นแปลงสาธิตเป็นแปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกรท่านอื่นนี่ดูนะครับวันนี้ก็ของเราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ